สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cynthia Drawing ในช่วง Basic ibisPaint ค่ะ ก็หายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะ กว่าจะกลับมาครั้งนี้ คราวนี้เราก็จะมาสอนต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ที่สอน รูปเลขาคณิตไปเนาะ รอบนี้เราจะมาสอนการเพิ่มแสง ให้แสงคล้ายๆแสงออร่าให้กับรูปเรา ไปที่ layer ที่เราต้องการนะคะ กดคำว่า Filter แล้วไปที่คำว่ารูปแบบหรือว่าสไตล์นะคะ แล้วก็กดคำว่า แวววาวด้านนอกนะคะ หรือว่า glow outer ตามรูปเลย แล้วเราก็ปรับบวกลบเพิ่ม แสงที่เราต้องการนะคะ ว่าอยากได้เยอะประมาณไหน แล้วก็จากนั้นเลือกสีได้นะคะ ว่าเราต้องการให้สีของแสงเนี่ยเป็นสีอะไร อันนี้เราจะเลือกสีฟ้าเนาะ ให้เป็นสีเดียวกับ รูปที่เราทำเอาไว้ แค่นี้ค่ะ แล้วจากนั้นก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ จากนั้นเราก็ไล่ทำกับทุกไฟล์ภาพที่เราต้องการเพิ่มแสงค่ะ อันนี้จะเป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ที่เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งเพิ่มแสงทีละจุดเอาเอง ใช้สำหรับในกรณีที่อยากจะเพิ่มแสงของทั้งภาพ การเลือกสีก็สามารถเลือกได้ตามปกตินะคะ จะเลือกใน palette ที่เราทำเอาไว้หรือว่าใน Color Wheel หรือว่าปรับความเข้ม สว่าง แบบนี้ได้เลย ตามปกติเหมือนตอนเราเลือกสีที่ใช้วาด ต่อมานะคะเราก็จะไป เพิ่มแสงให้กับไฟล์ตัวอักษร แต่ทีนี้เขาจะให้เราทำการ rasterize ตัวนี้ก็คือจะให้เราแปลงจากไฟล์ ตัวอักษรเป็นไฟล์ภาพนะคะ เพื่อให้เราสามารถใช้ฟิลเตอร์ได้ แล้วก็กด yes ไปเลยค่ะ แล้วเราก็ทำตามขั้นตอนปกตินะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าฟอนต์ของเรามันดู ไม่ค่อยโดดเด่นแล้ว เนาะพอเราทำการ ใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้ ถ้าหากว่ามีใครเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ ก็ขอแนะนำว่า อย่าไปใช้ค่ะ <laughs> อย่าไปใช้มันเลย ให้เรายกเลิกนะคะ ยกเลิกมันไปเลย ก็กด X ออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม layer ใหม่แทนค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มใต้ layer เซลล์นะ เพิ่ม layer ใหม่ไปนะคะ แล้วเราก็ไปใช้แบบปกติเลย คือใช้แปรง airbrush นะคะ แล้วก็ใช้สีแดงนี่แหละค่ะ แล้วก็ระบายไป ตามตัวอักษรแบบนี้เลย ถ้าเราใช้วิธีนี้นะคะ จะทำให้เราสามารถคุมแสง ได้ง่ายกว่าที่จะใช้ตัวฟิลเตอร์นั้น ก็ถ้าเป็น text ก็ขอแนะนำให้เป็นใช้แปรง brush แล้ววาดเอาเองดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ป้ายของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอเพิ่มตกแต่งรอบๆอีกหน่อยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรวม layer ของตัวเซลล์ layer 6 กับ layer 5 เข้าด้วยกันก่อน โอเคค่ะ แล้วก็ขยับให้เขาอยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งง่ายๆนะคะ โดยการสร้างรูปเลขาคณิตที่เคยสอนไปนะคะ แล้วก็วาดไปรอบๆรูปเลยค่ะ ตามที่ต้องการ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ เพิ่มแสง เหมือนที่สอนใน EP นี้นะคะ ทำง่ายๆเลย ก็ทำอย่างที่เคยสอนนะคะ เพิ่มแสงเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตกแต่งเพิ่มอีกหน่อยโดยใช้ปากกาเส้นปรุนะคะ แล้วก็เพิ่มแสงค่ะ แค่นี้เลย การตกแต่งของเราง่ายมากๆ ก็เดี๋ยว EP นี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย